คุณผู้ชมคะหญิงคนหนึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะคะมีโรคประจำตัวรุมเร้าหลายโรคเหมือนกันแล้วก็จู่ๆแกก็เกิดหายใจไม่ออกแต่ยังมีสตินะคะโทรแจ้งคนให้เข้ามาช่วยเหลือแต่ด้วยความที่คือมีสติแหละแต่คงตกใจอ่ะบอกบ้านเลขที่ผิด
อืม
อ๋อ
ตอนโทรแจ้งเขาอะเนาะเขาก็เลยไปผิดบ้านใช่ไหม
โทรแจ้งเขาบอกว่า หลงสุดท้ายเธอเสียชีวิตเลยนะคะเรื่องนี้สำคัญมากเลยคุณผู้ชม
อืม โอ้
คือนายพงศักดิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีน้องชายคือวิ่งร้องไห้มาเลยนะคะเนี่ย เอามือปาดน้ำตามาเลยอะค่ะ
อืม
แล้วคือสังเกตนะตรงนี้จะมีกองขยะอะไรสูงนิดนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าคือจุดนี้ยังไงเนี่ยนะคะ
ครับ
คือวิ่งฝ่าเข้าไปในบ้านพักตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะไปดูร่างไร้วิญญาณของนางสาวอรทัยพี่สาวอายุ ห้าสิบสี่ ปีหลังจากได้รับข่าวร้ายจากเจ้าหน้าที่นะคะ น้องชายเนี่ยเผยทั้งน้ำตาว่าช่วงประมาณสัก สิบโมงยี่สิบนาทีพี่สาวไลน์มาหาตัวเขาเองค่ะบอกว่าหายใจไม่ออกจะไปโรงพยาบาล แล้วก็ยังโทรมาหาสองครั้งแต่ว่าคือเขาเองก็คงยุ่งอะนะคะไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่ได้รับสายด้วยอยู่ๆเจ้าหน้าที่ก็โทรมาแจ้งบอกพี่สาวเสียชีวิตแล้วอะ ก็เลยรีบแบบเดินแบบทั้งเดินทั้งวิ่งมาเลยเนี่ยนะคะร้องไห้มาเลยแล้วมาตรวจสอบกันนางสาวอรฤทัยนอนเสียชีวิตท่ามกลางกองขยะเลยค่ะใกล้กันเนี่ยก็จะมีเตียงนอนของแม่อายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า ปีป่วยติดเตียงอยู่ กู้ภัยก็นำศพออกมาจากบ้านด้วยความทุลักทุเลเพราะว่า บริเวณนอกบ้านแล้วก็ในบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยกองขยะจนไม่มีทางจะเดินแล้วอะค่ะบางจุดเนี่ยขยะสูงเท่าหลังคาบ้านก็มีเหมือนกัน นางสาวสุมาลีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะบอกว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวหลายอย่างทั้งเบาหวานความดันภาวะเลือดอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันก่อนหน้านี้โทรมาขอความช่วยเหลือจากกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะก็ให้มารับเนื่องจากว่าหายใจไม่ออกแต่ว่าบอกบ้านเลขที่ผิดไปค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตามหาไงเอาบ้านหลังไหนยังไงต้องไล่ถามไป
อืม
ค่ะ
เรื่อยๆใช่ไหมคะพอมาถึงบ้านอ่ะพบว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
เขาแจ้งบ้านเลขที่ผิดบ้านเลขที่มันสี่สิบทับหนึ่งสามเก้าแต่เขาแจ้งไปตัวตัวตัวคนป่วยแจ้งไปว่าสี่สิบสี่ทับหนึ่งสามเก้า พอมาถึงเขาเสียชีวิตแล้ว
แล้วปกติเนี่ยเขาอยู่กันสองคนนะครับ
เขาอยู่กับสองคนแม่ลูกแม่แม่เขาติดเตียง
แล้วเขาป่วยมีโรคอะไรมาครับ
เขามีเบาหวานความดัน เขาไม่รู้ไตมีหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันไงเขาจะไปหาหมอประจำ
เราคือเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้ก็รู้พร้อมกับพวกน้องๆเนี่ยแหละพวกน้องๆกอมาเนี่ยแหละ
แล้วใครเป็นคนแจ้งทางโรงพยาบาลทางกู้ชีพ
เขาแจ้งเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะและอย่างที่ให้สังเกตไปตอนต้นบอกว่าที่ต้องวิ่งฝ่ากองขยะอะไรเข้าไปเนี่ยหลาย
อืม ข้าวของเออ
อ่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขารับซื้อของเก่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ปรากฏไม่ใช่นะคุณผู้ชมผู้เสียชีวิตเนี่ยมีพฤติกรรมชอบสะสมขยะค่ะ
อืม
สะสมเฉยๆแล้วก็เคยถูกร้องเรียนแล้วด้วยเป็นข่าวมาแล้วหลายครั้งด้วยนะคะ
ครับ ครับ
คือเจ้าตัวไม่ยอมให้ใครนำของของไปทิ้งเลยขู่จะดำเนินคดีข้อหาบุกรุกด้วยถ้าเกิดใครเนี่ยมาเก็บ ข้าวของของเขาไปทิ้งอะไรเงี้ยสภาพบ้านก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม แต่มันล้นทะลักออกมา
นอกบ้านเลยอะ
นอกบ้านเลยเนาะ
นอกรั้วเลยอะค่ะ
นะครับ เออ
ค่ะแกก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยทีนี้ก็เหลืออีกคนนึงใช่ไหมที่บอกว่ามีแม่ที่ติดเตียงอยู่อันนั้น
อ่ะใช่
อืม
ไม่ไม่รู้จะยังไงก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ใช่ แล้วต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบขยะเยอะนิดนึงก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่อาจจะต้องเข้าไปช่วยดูแลกันหน่อยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ